วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบนยอดเขาค่ะ เรามาเดินเขากัน ขึ้นมาบนยอดเขาแดดแรงมาก แต่ว่ายังมีหิมะเหลืออยู่ แล้วก็อากาศเย็น มากเลยค่ะ ความเย็นกับแสงแดด ทำให้ หายใจได้สบายมาก สวยค่ะ สวยมาก ลองชมดูนะคะว่าสวยแค่ไหน มองไปไกลๆจะเห็น ทะเลสาบนะคะ อากาศดีทั้งวันเลยค่ะ เห็นยอดเขาไหมคะ ยอดเขามีหิมะ ยังมีหิมะเหลืออยู่เลยค่ะ อากาศดีมากค่ะ ถึงแดดจะแรงแต่ อากาศก็ประมาณ 8 องศาได้ค่ะ อันนี้ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ขึ้นมาจากพื้น ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เราจะต้องขึ้นต่อไป อีก ครึ่งหนึ่งถึงจะสุดยอดเขานะคะ ที่ตอนนี้เรามาพักทานอาหาร ซึ่งใน ร้านอาหารบนภูเขาค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็นโรงแรมด้วยค่ะ สวยไหมคะ ที่เห็นเป็นทางนี้คือทางเดินค่ะ ช่วงนี้จะเป็นทางเดินที่ดี แต่บางช่วงจะเป็นทางเดินค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะ ไว้เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นยังเขตเยอรมันอยู่ขึ้นหนึ่งยอดเขาไปแล้ว ลงอีกทางหนึ่งก็จะเป็นประเทศออสเตรียค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาสูงอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ เกือบถึงยอดแล้วค่ะ ลมแรงมาก แดดก็แรง แดดก็แรงมากค่ะ ได้ยินเสียงลมกันไหมคะ
Aber schick's gegen den Heilbronner Weg. Ja, ich glaube schon.
มีคนเดินกันเยอะมากเลยค่ะ เดินไปถึงยอดเลยค่ะ